นี่คือของงานชื่ออะไรนะ
เอ่อเครื่องปั๊มเจลล้างมือพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
เครื่องปั๊มเจลล้างมือพลังงานแสงอาทิตย์ปกติเจลต้องใช้ไม้เท้าเหยียบก็มือกด
ใช่ครับ
แต่ว่าของเรานี่แตกต่างจากเขา
ใช่ครับของเราใช้เซ็นเซอร์ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ยังไงยังไงทำงานยังไง
ก็ เอ่อ
พูดดังๆนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ยิน ว่า
ก็ของเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์
แสงอาทิตย์อันนี้อาจจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมโอเค
ครับครับไปอยู่ไปไปอยู่ข้างนอกก็ได้เพื่อเอ่อเราเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อไอเพื่อประหยัดไฟฟ้าครับ
อ่านี่ เป็นเป็นพลังงานใช่ไหม อืม
ครับแต่ใช้แต่ใช้ไฟบ้านได้ครับ
เอาโอเคเมื่อรับแสงแล้วมีพลังงานแล้วเข้ามาเก็บตรงไหนอะไรไง
อ่าก็จะผ่านจะจะจะผ่านเข้ามาที่ตัวบอร์ดครับ
ตัวอะไรนะ
บอร์ดครับ
บอร์ดอ่าเป็นบอร์ดนะ
ครับ บอร์ดแล้วก็บอร์ดบอร์ดจะบอร์ดจะชาร์จไฟเข้าเข้าเข้าฐานเข้าฐานชาร์จครับ
อ่าอ่าฐานชาร์จ
แล้วก็ฐานชาร์จจะส่งไฟไป
อืม
อ่าไปที่ เดี๋ยว
ไอ้ที่ระบบกดป่ะ
อ่าฐานชาร์จจะส่งไฟมาที่อ่าที่ปั๊มครับ
ปั๊มตัวนี้คือปั๊มใช่ไหมอ๋อ
ครับตัวนี้คือปั๊มปั๊มดูดมา
อ่า ปั๊มดูดแล้วก็ปั๊มจ่ายใช่ไหม
แล้วก็ ครับ
อันนี้
ส่วนตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวครับ
เอาข้างล่างกันแหละ
ครับ เซ็นเซอร์อยู่ข้างล่าง
อ๋อข้างล่างข้างล่างเป็นเลเซอร์ตัวโอเค อ่าแล้วอืม
อ่าเซ็นเซอร์จะเซนเซนเซอร์พอเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนความเคลื่อนไหวอะ
อืม
ก็จะ สั่งงานมาที่รีเลย์เอ่อรีเลย์รีเลย์จะทำงานเหมือน
อืม
เอ่อรีเลย์จะทำงานเหมือนไอทำงานเหมือนเป็นสวิตช์ครับ
อ่าอ่า
สวิตช์เพื่อเพื่อสั่งการให้ปั๊มทำงาน
ครับ
ครับ
ลองดูได้ไหม
อ่า
ตอนนี้มียังมีพลังงานอยู่ไหมอันนี้ตอนนี้ไม่ได้
ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อ่าลองดูถ้าไม่เป็นไรเอาคร่าวๆสมมุติว่า
ว่ามัน
สมมติว่าผมเป็นอ่าเราเราเป็นคนกดแล้วกันเป็นผู้ใช้อ่าทำไงผู้ใช้มาถึงทำไง
ก็ อ่าแต่ความจริงไอ้ตัวนี้มันต้องแขวนครับอ่า
อ่าไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรเรานี่เหมือนแขวนอ่ะ
อ่า ก็คือ
จะจำลองสถานการณ์ว่าเวลาใช้ทำไงเอา สมมาปุ๊บอ่าดูโอ้นี่วิธีการใช้ครับตอนหลังอะไรยังไงอ่านเสร็จปั๊บอ่ายังไงต่อ
ก็
จะใช้ละทีนี้
ก็ ก็จะสัมผัสข้างล่างเนี่ยเออจะ
อ๋อมือแตะข้างล่างมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างที่เราบอกเมื่อกี้
มีแต่ข้างล่าง ครับ
พอแตะปุ๊บไอ้นี่ก็ไหลเลย
ครับ
อ้าวแล้วมือ มือซ้ายแตะมือขวาใช้
ใช่ครับก็ข้างล่าง
อ๋อ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ไอเดียดี มันก็ลดการสัมผัสใช่ไหมลดการสัมผัส
ครับ ลดเอ่อลดการสัมผัสจากขวดเจลนะครับเพราะเพราะขวดเจลเวลาเออเวลาบางทีคนนู้นคนนี้จับมันมันจะปลายมือครับ
อืม ครับ ใช่จับทุกคนก็อาจจะมีเชื้อโรคคนหนึ่งก็ยุ่งเลยทีนี้
ครับ
โอเคขอบคุณไอเดียดีๆครับน้องจากกศนที่ไหน
ครับ กศนอำเภอสวีครับจังหวัดชุมพร
จากจังหวัดชุมพรโอเคขอบคุณมาก
สวีหลังสวนใช่ไหม
อ่าหลังสวน